ครับ
เจริญพร
ครับ
อันดับแรกเอ่อขอกราบเรียนสามชื่อพระอาจารย์ก่อนครับ
ครับ
ชื่ออ๋อชื่อพระครูปลัดอุดมฉายาอุตตโมครับ
อืม
เป็นเจ้าวาดวัดปกสุธรรมารามตำบลบางแคอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยแถวเนี้ย
ครับ อืมครับ
ครับ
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 ตอนนี้ที่วัดอ่ามีโครงการจัดสร้าง
จริงๆแล้ว มีอยู่สาม สามสามงานก่อสร้างนะ
ครับ
ก็คือสร้างเจดีย์ใหญ่
อืม
แล้วก็มีการสร้าง ห้องน้ำห้องสุขาแล้วก็ที่งานใหญ่ที่สุดก็คือสร้างวิหาร
ครับ โอ
วิหาร
เอ่อ้สำหรับประดิษฐานหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ซึ่ง ก็เป็นงานใหญ่อะเพราะต้องใช้งบประมาณมาก
อืม
สิบห้าล้านที่ในช่างประเมินไว้ทีแรกเลย
โอ้ โอ
แต่ว่า
้
ในช่างที่ออกแบบบอกว่า มันน่าจะเกิน
น่าจะเกิน
อืม
ใช่
อืม
เออ
ครับ
แล้ววัดก็ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเงินไว้สำหรับงานก่อสร้างนี่นะ
อืม
ครับ
ต้องทำใบหาไปอะไร
ครับ
ก็บอกกับช่างไว้ทีแรกแล้ว ว่าถ้าหาก
อืม
เงินวัดหมด ไม่มีเงินจ้างก็คงต้องหยุดไปก่อน
หยุดก่อน
ต้องหยุดไว้
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตั้งหลักได้เดี๋ยวมีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวจ้างใหม่
ช่างก็
ครับตอน
เออช่างก็โอเค
ตอนนี้วิหารของพระอาจารย์
แต่ช่างก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเริ่มสร้างหรือยังครับหรือว่า
สร้างไว้ประมาณน่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่โอ้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้
แต่ว่าห้าสิบมันก็จะเยอะไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นโครงเหล็กหลังคาแล้ว
โอ้
ให้ช่างเขาสั่งรถเครนมาได้วันนี้วันที่สามแล้ว
อื
รถเครนก็วันละหมื่น
ม
อืม
ก็ไม่รู้จะอยู่กี่วันเนี่ยอย่ากลัวใจไม่อยากให้อยู่นานนะ
ครับ
บอกช่างเลย
เออ
ว่าว่าเอาเอาเหล็กมาเตรียมรอไว้เยอะๆก่อนนะเออแล้วเรียกค่อยเรียกรถมายก
ครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวมาอยู่ที่นี่นานเดี๋ยวไม่มีตังค์จ้างยุ่งเลย
และหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์คิดประเมินไว้ว่าสักเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะอีกประมาณ เกือบเกือบสิบล้านครับ
อืม
คนสิบล้าน
เยอะครับ
ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ
ครับเพราะว่าวัสดุก็มีขึ้นบ้างแล้วเหล็กก็ขึ้นแล้วกระเบื้องอย่างเดียวครับหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ครับ ครับ อือหือเฉพาะกระเบื้อง
ก็ถือว่าล้านเจ็ดแสน
ครับ
แล้วในจำนวนกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องมีควงอัด กระเบื้องแผ่นละสองรูสองตัวต่อควง
ครับ
อืม
อืม
กระเบื้องแผ่นใช้ควงสองตัวอัด ไม่รู้ว่าทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ค่าควงก็เยอะแหละ
ครับ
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 ก็ยังไม่รู้อ่ะก็ก็ก็ยังไม่ได้สั่งเนาะ
อืม
กฐินก็ได้ไม่เยอะก็ว่าเออก็ วันนี้ไปสวดมนต์ทำบุญบ้านเรือประมงที่แม่กลอง
ครับ
ที่คลองแม่กลองเนาะ ก็ได้มาโยมก็ยังทำบุญมาสองหมื่น
ครับอืม
ยังดีใจอยู่แล้วนี่ แต่ก็นานๆนะจะมีโยมมาร่วมทำบุญ
ครับแล้วเดี๋ยวต้องสร้าง
เพราะ
ห้องน้ำห้องสุขาอีกใช่ไหมครับ
ห้องน้ำด้วย
มีเจดีย์ใหญ่ด้วยสูงประมาณยี่สิบเจ็ดเมตร
อืม
แต่นั้นก็สร้างไปบ้างแล้วแต่งานนั้นเราไม่ได้เร่งหรอก
อืม
อืม
ครับ แต่ว่างานวิหารเนี่ยเราอยากให้มันเสร็จเร็วๆ
วิหารอืม
ครับ
เพราะว่าวัสดุก่อสร้างมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอย่าง
ครับครับ
ทุกปีเนาะ
เงี้ยเรากลัวใช่แล้วครับ
ที่
อืม
ยื้อหลายๆปี
อืม
อืมใช่ครับกลัวกลัวเรื่องวัสดุก่อสร้างอ่ะส่วนคนงานเรายังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกเพราะว่า
ก็ขึ้น
ครับ
เป็นคนงานที่ชาวบ้านแถวนั้นด้วย
ชาวบ้าน
อ๋อ
เป็นคนงานมอญที่เป็นลูกน้องของนายช่างเขา
ครับ
อืม
ซึ่งค่าแรงก็ไม่ได้สูงมากครับ
อืม ครับ
จ่ายค่างวดเมื่อวันซืนนี้เบิกมาสี่แสน จ่ายไป สามแสนเก้าหมื่นกว่าบาทเหลืออยู่ร้อยยี่สิบบาทเอ้ยเหลือแปดแปดร้อยยี่สิบ
อะไรยี่สิบบาท
อ๋อ
เหลือไม่ถึงพัน
อ๋อ
เหลือแปดร้อยยี่สิบ
อ๋อครับ
สี่แสนเหลือเหลือแปดร้อยกว่าบาท
เหลือแปดเหลือแปดร้อย
ครับ
ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์ก็เลยต้องเร่งทำสร้างวิหารอันดับแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับเน้นไปที่วิหารเลยครับ
เป็นวิหารก่อนเนาะ
เน้นเป็นอันดับแรก
ครับ
และส่วนอื่นๆก็
นะ
ก็ยังครับ
ค่อยค่อยทำห้องน้ำห้องน้ำสุขาก็ค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ว่าฮะ ค่อยๆไปตรงนั้น
ครับ
ทยอยทำได้
ครับ
เรื่อยๆอืม
อ่
ทยอย
ทยอยไป
า
อืม
ใช่
แต่จะเน้นตรงนี้
ผมมีไอ้ตรง
ครับ
ข้างเมนที่ผมสร้างเนี่ยก็หมดไปสิบกว่าล้านที่สร้างมาตั้งเป็นรักษาการเจ้าวาด
อืม ครับ
ผมเพิ่งเป็นเจ้าวาดได้ยังไม่กี่ปีเลยครับ
ครับผมอืม
ยังไม่ถึงสิบปีเลย
ครับ
ครับ
ช่างมาอยู่กับวัดตลอดเลยตั้งแต่เป็นรักษาการเจ้าวาดมา
อืมอ๋อแล้ว
แล้ววัดเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในทำเล
ครับ
ที่อยู่ริมถนนใหญ่นะ
อื
มันอยู่ในสวนมะพร้าว
ม
อืม
โอ้ต้อง
อยู่ใน
ใช่เพราะว่า
เข้าไปในนั้นอีก
ใช่ครับอยู่ในสวนส้มโอ
เออเพราะว่า ส่วนมากจะเป็นสวนมะพร้าว
ถ้าคนวิ่งวิ่งผ่านไปเนี่ย
อ่าสวนมะพร้าว ครับ
ก็จะเป็นลักษณะวิ่งเลยวัดไปอ่ะเพราะว่าวัดอยู่ในซอย
เออบังบดบังเนาะ
แล้วในซอยมองก็เป็นมีแต่ต้นมะพร้าวครับ
อื
ครับ
มองไม่เห็นวัดแล้วถ้ามองก็ไปในซอยอ่ะ
ม
อืม
ครับ
มันจะต้องคดไปคดมา วัดอยู่ในสวนมะพร้าว
อืม ครับแล้วพระอาจารย์มีพระลูกวัดเยอะไหมครับ
ตอนนี้มีอยู่สิบสองสิบสามรูป
สิบสามลูก
อ๋อ
อืม ก็ยังถือว่าเยอะกว่าวัดอื่นนะ
เยอะครับเยอะ
วัดอื่นสองรูปก็มี
อืม
ครับ
สามรูปห้ารูป
ครับ
มีไม่เยอะ
ครับ แล้ว
อืม
ก็
อยากทราบ ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมอยู่แถวดำเนินแถวๆอ่าวัดมีชื่อเล่นด้วยว่าวัดปกรวยไม่เลิก
อ่า
ใช่ครับวัดปรกสุธรรมารามคือชื่อทางการเลยแหละ
ได้มาอย่างไง ครับ
ส่วน
อืม
อืม
คำว่าวัดปกรวยไม่เลิกเนี่ยมันเป็นชื่อของพระปิดตามหาลาภ พระพระปิดตา
อืม
อ๋อ
เนี่ยชื่อพระปิดตามหาลาภรวยไม่เลิก
ครับ
อืม
ก็มีคน เรียก
ฮะ
ครับ
คนที่เรียกคนนี้ก็คือ ชื่อนายดาบสนมเกาไสยนันท์
ครับ
ไปให้หลวงพ่อ อดีตเจ้าวาด
ครับ
คือหลวงพ่อเจิมท่านเป็นเกจิ
อืม ครับ อืมอ๋อ
อาจารย์ ไปให้ท่านรดน้ำมนต์
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็จะให้พรตอนเขาจะกลับไปว่าเออกลับไปขอให้ถูกหวยรวยไม่เลิก
ครับโอ
อืมก็เป็น
ก็คือเป็นคำคล้อง
้ อ๋
ครับ
ก็ปรากฏว่าในดาบสนมคนนี้อยู่สมุทรปราการนะพระประแดง
อ ครับ
เอ่อเป็นหนี้อยู่สองล้านกว่า
อืม
เอ่อกลับไป ภรรยาขายอาหารตามสั่ง
ครับ
ก็กลับไปปรากฏว่าเออกลับมารดน้ำมนต์แล้วกลับไปก็เลยเออค้าขายดี
อืม
หนี้สองล้านกว่าก็ใช้ได้หมด
อืม
ใช้หมด
ภายในปีเดียว
อืมอืม
อืม
ในนามคนนี้ก็เลยทำพระ ไปให้เขาแกะบล็อกเป็นพระปิดตามาให้หลวงพ่อดู
ครับ
อยากให้หลวงพ่อสร้างพระปิดตา
อืม
แจกจ่ายญาติโยมหรือจำหน่าย
ครับ
ตอนนั้นหลวงพ่อจะสร้างวิหารเอ้ยไม่ใช่สร้างวิหารสร้างกำแพงรอบโบสถ์
ครับผม
เพราะว่ายังไม่ได้สร้างหลวงพ่อปรารภจะสร้างก็ยังไม่ได้สร้าง ก็ให้หลวงพ่อสร้างพระปิดตาแล้วก็ใช้ชื่อที่หลวงพ่อมักจะพูดให้พรกลับไปว่ารวยไม่เลิก
เป็น
อืม
อยู่ไม่
ชื่อรุ่นไปเลย
ก็เลยตั้งชื่อว่าพระปิดตา
เลิก อืม
อ่า
มหาลาภรวยไม่
อืม
รวยไปเลิก
เลิก
อ๋อ
อืม
ส่วนแถวนั้นมันมีวัดปกอยู่สองสามวัดอย่างวัดปก
ครับ
ครับ
เจริญใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่บ้านผม
วัดปกเจริญดำเนินวัดปกลาลังสฤษ
วัดปกเจริญ
ซึ่งมันอยู่ก็ไม่ไกลกัน
อืม อ๋อ
ฮะ
โยมก็จะไปผิดวัด
ผิดวัด
อ่า
เออ
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยเรียกกันพูดง่ายๆว่าวัดปกรวยไม่เลิกเออ
เออ
ครับ
ไปวัดปกรวยไม่เลิกนะเออไม่ใช่ไปวัดปกนู้นไม่ใช่ไป
อ่าจะได้รู้ว่าวัดปกนี้นะ
เออ
วัดปกนี้ไปวัดปกรวยไม่เลิก
ครับ
เออ
ก็เลยเรียกกันว่าวัดปกรวยไม่เลิก
ครับ
อืมเป็นที่มาที่
เลยมา
เป็นที่มา
ไป
ครับ
ของวัดปกรวยไม่ได้
เออ
ครับ
อ่าแล้วอยากทราบว่าพระอาจารย์ได้ได้ดูอ่าช่องผอบ้างไหมครับติดตามช่องผอไหม
ทีวีผมไม่มีแล้วก็โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยได้ไม่
อืม
ไม่
ค่อยได้พกก็จะวางเอาไว้ที่โต๊ะมั่งในห้องบ้าง
อ๋อ ครับ อืม
ไปทำวัด แล้วก็ไปดูงานก่อสร้างคือมันชอบว่ามันไม่หนักมันไม่รำคาญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
ครับ
ถ้าใครโทรกลับมาแล้วก็จะโทรกลับไป
ก็คือ
อืม
ก็เลยรายการทีวีอะไรนะผมจะไม่ค่อยได้ดูเลยครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือรู้ข่าวจากน้องสะพานบุญน้อง
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
อื
น้องที่อยู่อัมพวา
ม
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
มาบ่อยๆ
เออเออ
อืม
ครับแล้ววันนี้พระอาจารย์ได้เตรียมเอกสารมา อ่า เอ่อพระอาจารย์
อยากทราบ
ผมขออนุญาตให้พระอาจารย์อ่าชี้เออเออ
เลขบัญชี
หมายถึง
เผื่อว่าใครอยากจะร่วมบุญ
อ่า
อ่าฮะ
เออหมายถึงเออเนี่ยเอกสารที่ของพระอาจารย์เอาเอามาเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าจุดประสงค์ของเนี่ยในเอกสารนั้นเนี่ย ต้องต้องพระอาจารย์อยากจะทำอะไรบ้างครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็อยากได้ปัจจัยมาสร้างวิหารให้แล้วเสร็จ
อืม อืม
อ่า
ก็อยากให้แล้วเสร็จไวๆ
ครับ
ครับว่าเพราะว่าเป็นคำสั่งเสียของหลวงพ่อที่เคยสั่งเสียผมไว้ ว่าอยากให้สร้างอมจริงๆแล้วมีกุฏิด้วย ตอนนั้นหลวงพ่อสั่งเสียไว้สามเรื่อง
ครับ
ผมไม่ได้อยู่วัดเราไปเรียนอยู่ที่มหาจุฬาที่อยุธยา
อื
หลวงพ่อให้ผู้ใหญ่บ้านโทรเรียกผมกลับมาตอนนั้นท่านป่วยหนัก
ม อืม
กลับมามืดแล้วสองทุ่มกว่า
ครับ
ท่านก็สั่งเสียว่าให้สร้างกุฏิแบบวัดนู้นเออชื่อก็คือวัดโคเกต
อืม
เออว่าจำกุฏิวัดโคเกตได้ไหม ก็บอกว่าจำได้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแกบอกเออนั่นแหละหลวงพ่อช่อคือชื่อหลวงพ่อวัดโคเกตท่านมรณภาพไปแล้วว่าท่านวางแบบไว้ดีเอาแบบนั้นนะ
อืม
แล้วก็ให้ขยับไปทางด้านริมคลอง <coughs> มีหอฉันตรงกลาง
ครับ
แล้วก็สร้างเมรุก็ให้สร้างตรงนั้นนะอย่าไปสร้างฝั่งนู้นมันไม่ดีไม่มีใครดูแล
อืม
แล้วก็ให้สร้างวิหารตรงนั้นตรงนั้นแล้วแกก็สรุปว่าแกอยากจะสร้างวิหารเป็นอันดับแรก
อืม
อยากจะเก็บเงินไว้ให้ได้สักสามสิบล้านแล้วจะสร้างวิหาร
อืม
ครับ
ไว้เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระปิตา
อืม ครับ
อืม
หลวงพ่อ เรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ก็คือหลวงพ่อพระประธานบวชเก่า
อืม
อืม
ซึ่งท่านอยู่ในวิหารเล็กๆเก่าๆเป็นวิหารไม้เล็กๆแล้วที่นั่นมีพระอดีตรูปหล่อหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดอยู่ประมาณสี่ห้ารูป
ครับ อืม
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 แล้วก็มีหลวงพ่อบ้านแหลมมีพระสังกัจจายมีพระศิวลี
ครับ ครับ
แออาจยัดเยียดอยู่ในวิหาร
อืม
เล็กๆความกว้างประมาณนี้
ฮะ
อืมครับ
อืม
แน่นไปหมดเลย
อืม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า ท่านก็ปรารภว่าท่านอยากจะสร้างวิหารเป็นอันดับแรก
อื
แกบอกว่าตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
ม อืม
ท่านช่วยทำให้ที
อืม
มันก็เลยฝังใจว่าตั้งแต่นั้นอยู่ไม่นานท่านมรณภาพผมก็เลยเริ่มสร้าง
อ๋อ อืม ครับ
แต่ผมไปเริ่มสร้างฌาปนสถานที่เผาศพก่อน
ก่อน อืม
เพราะว่าปล่องมันจะโค่นมันร้าวตั้งแต่ยอดมายันเลยขึ้นลงมาร้าวมากเวลาเผาศพทิ้งฟันก็จะออกตั้งแต่ข้างล่างกบไปหมด
อืม ครับผม ครับ อื ม ครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็กลัวว่าหน้าฝนมันจะพังจะอะไรมันมีพายุมีความชื้นก็เลยต้อง
ครับ
หรือ สร้างเมรุขึ้นมาใหม่ใช่ครับ
อืมครับ
อืม
ก็กลัวว่าเดี๋ยวเกิดพังขึ้นมาแล้วมีคนตายแล้วมันไม่มีที่เผาศพมันจะอายวัดอื่นเขาญาติโยมก็จะต้องไปวัดอื่นลำบากไกล
อืม ครับ
ก็เลยสร้าง ผมก็หาเงินตั้งแต่รักษาการเจ้าอาวาส ทรบาที่แรกได้เจ็ดแสนห้าสั่งเสาเข็มมาลงสร้างฌาปนสถาน
อืม
สร้างมาประมาณสี่ปีกว่าๆเสร็จ สิบสิบล้านกว่าประมาณสิบสี่ล้านกว่า
ครับ อืม
หลังใหญ่ แล้วก็ทำศาลาข้างๆอยู่ด้วย เมื่อเสร็จตรงนั้นเสร็จผมก็สร้างห้องน้ำสร้างโรงครัวสร้างเจดีย์ใหญ่
อื
แล้วก็ไปบูรณะทาสี
ม ครับ
เอ่อศาลาการประเรียนอีกสองหลังของเก่า
อื ม
ครับ
แล้วก็ไม่มีตรงนั้นแล้วก็เลยมาสร้าง วิหาร
วิหาร
แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยผมต้องมาสร้างอีกที่หนึ่ง เพราะว่าตรงนั้นมาสร้างได้มันมันไม่พอครับเวลามีงานรองรับมันน้อยห้องนะ
อืม มันไม่พอ ครับครับครับ
ก็เลยมาสร้างอีกสิบสองห้อง
อืม
เจดีย์ใหญ่ฝั่งกระนู้น
ครับ
ก็สร้างเอาไว้ ก็ยังไม่แล้วเสร็จแต่อันนั้นนะผมให้ช่างอีกช่างหนึ่ง
ครับ
เขาทำกันแค่คนสองคนเราก็ไม่ได้รีบอะไรเพราะมันไม่ใช่งานสำคัญอะไร
อืม
ก็เลยมาเน้นอยู่ที่วิหาร
อ่า
อืม
ก็อยากจะสร้างให้แล้วเสร็จ
ครับ
สร้างไปหาเงินไป
ครับ
เงินเดี๋ยวนี้ก็หายากเพราะว่ามีข่าวของพระที่ผ่าน
อ๋อ
ครับ
มา
ออกมาเยอะ
ใช่ครับ
โยมก็รู้อยู่แล้วเนาะ
ครับผมเออ
ครับผม
ครับพระผู้ใหญ่ท่านฝากผลงานเอาไว้หลายองค์เลย
ขอบคุณ
ในวัดเรา
ขอบคุณงาน
ครับ
เออ
วัดเล็กวัดน้อยในป่าในเขาวัดเราเราก็เลยซวยไปด้วยอีก
ครับผม ใช่ ใช่ใช่จริงๆเออ
โยมจะไม่เข้าวัดจะไม่ทำบุญแล้ว จะไปเลี้ยงเด็กทำบุญกับโรงเรียนโรงพยาบาลอยู่แล้ว
<laughs>
เราก็เลยหาเงินยาก
ครับพระพระอาจารย์ อ่าอยากจะขอทราบเลขบัญชีทางวัด
เรียกไปที
เลขบัญชีเมื่อกี้นี้
จำได้ไหม
เออเลขบัญชีวัดเนี่ยผมจำไม่ได้จำได้แต่เลขท้ายสี่หกสี่
โอ้
อืม
ไม่ได้ให้หวยนะ
อืม
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ
แต่ว่าที่ให้กับโยมคนโน้นไปแหละ
ครับ
โอ้
ถ้าดูก็ต้องดูใหม่แต่ว่านี่โน้นน่าจะดูง่ายกว่า
จากพี่โฟด
อ่า
เจ้าอาวาส
ครับ
อ่ะอาจารย์มองเห็นไหม
อ๋อไม่เห็นครับ
ครับ
เอ่อ เลข เลขบัญชีเป็นธนาคารออมสินนะนะครับ
ครับ
สาขาอัมพวาครับ
ครับสาขาอัมพวา
อืม
ครับเลขที่บัญชีก็คือศูนย์
ครับ
สอง ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ หก สี่ หก หก สี่ หก
อืมครับผมเล่มชี
ศูนย์สอง
ศูนย์ สอง
ศูนย์สองสอง
ห้า สี่ เก้า
ห้าสี่เก้าศูนย์หกสี่หกนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ
เป็นเลขบัญชี
แล้วก็เบอร์เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อของผมก็ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เป็นเบอร์ของผมนะ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็ อ่าใครที่มีจิตศรัทธาเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าร่วมทำบุญกันก็ขอเรียนเชิญเลย
ร่วมทำบุญ
ครับตอน
ครับ
ร่วมบุญกันได้
นี้กำลังหาปัจจัยจะซื้อกระเบื้อง กระเบื้องหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท
ครับ
ล้านเจ็ดแสนสมมุติเอา
ครับ
นั่นแหละ
อืม
ล้านเจ็ดแสน
อืม
ครับอ่ะ
ใครจะร่วมทำบุญ
ก็
ครับ
ก็เอานะ
นะ
แล้วเอ่อ
เอ่อที่สุดท้ายนี้ขอ
สุดท้ายนี้อืม
อาจารย์ช่วยอำนวยอวยพรให้กับผอ.ฟ้าแล้วก็
ทีมงาน
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ได้ครับครับ
เออ ครับ
ครับท้ายที่สุดนี้ก็อาตมาขอ อาราธนา บารมีของสมเด็จโตวัดระฆังโฆสิตาราม ความศักดิ์สิทธิ์ บารมีของท่านรวมทั้ง ความศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ทรงโปรดดลบันดาล ให้ท่านผู้อำนวยการพรทิพาหรือท่านผอ.ฟ้า สุพัฒนุกูล พร้อมด้วย บรรดาทีมงานญาติโยมทุกๆท่าน จงเป็นผู้ที่เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขภลปฏิภาณธนสารสมบัติ แม้นมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งหนึ่งประการใดขอจงเป็นผู้ที่ประสบ ในอิทธิผลเหล่านั้นจงทุกท่านจงทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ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 
อันนี้พระโยมคัดให้เป็นพระประจำกายค่ะ อันนี้ท่านต้องพก อันนี้เป็น องค์ครูเจ้าคุณสมเด็จสอนหนังสือ สมเด็จพ่อรัชกาลที่ห้า นี่จะได้เป็นบารมี ค่ะ นี่ค่ะ หลวงพี่ค่ะ
สาธุขอบคุณครับ
กำลังให้เตรียมไว้ห้าร้อยองค์ค่ะ ชุดนี้จะเป็นเขียวน้ำมนต์นะคะ เขียวทำน้ำมนต์องค์ใหญ่ แล้วก็พระที่โยมถวายเนี่ยจะเป็นชุดของหลวงวิจารณ์เจไน
ดวงวิญญาณเจรไน
ค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ ช่างหลวง เหมือนกัน เป็นไงบ้างคะ ได้เข้ามาครั้งแรก
เข้ามาขนลุกเลยอ่ะ
คุณลุก ไม่ใช่วัดนะแต่เหมือนวัดไหมคะ
โอ้โห ไม่มีไม่มีที่ไหนแบบนี้ครับ
ไม่มีที่ไหนแบบนี้
มากเลยเยอะมากเลย
ค่ะ อันนี้โยมก็ถวายอันนี้จะเป็น
ผมว่า ทั่วประเทศแหละคงไม่มีที่ไหนเกินที่นี่เลย
ใช่ค่ะ โยมถวายให้บาลีเถรวาทไปหมื่นกว่าองค์แล้วก็
เยอะมาก หมื่นกว่าองค์แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พันกว่าวัดอันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะ
พันกว่าองค์
จะมีตะกรุดสองเป็นยันปลดหนี้ค่ะ
หลวง หลวงปู่โตวัดประดูฉิมพีนะ
ใช่ค่ะเป็น ยันปลดหนี้ค่ะ
มหาชี
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้
อันนี้เดี๋ยวใส่ยังไม่เต็ม เดี๋ยวพี่เขาขึ้นไปจัดอยู่ใช่ไหม จัดได้ครบ
สวย
เก้า
ต่อฟ้าดูวัดแท้มีของชายคลองในนี้ก็พระด้วย
ฝา
สามสี่หก องค์ต่อ ที่ได้เห็นองค์ยังว่าพระปิดทองของชายคลอง
ปู่โตวัดประดูฉิมพี ตอบสวย
เขาสร้างอ่ะบางทีพระไม่ใช่ปลอมนะสร้างของวัดก็มีของวัดระฆังอะค่ะ ของวัดระฆังสร้าง
อืม
แต่ไม่ใช่ของกรุของ ไม่ บางทีไม่ใช่ปลอมนะแต่ไม่ใช่กุของกำแพงเพชรอะคิดออกปะ
อืม
ใช่ปู่โตสร้างมีของผอ.มีเป็นตัวอย่างมีสร้างหลายวัดค่ะแต่ถ้าถามว่าเบญจภาคีที่กุของเอ่อทางกำแพงเพชรไม่ใช่หนึ่งในสามตรงนั้นนะใช่ แต่มีมวลสารเนาะ พระคุณเจ้าเกิดวันอะไรคะ
เกิดวันศุกร์ครับ
แล้วพระคุณเจ้า
วันจันทร์ครับ
ว้าว เหลือเชื่อไหม
เป๊ะเลยครับ
อืม
หยิบมาพอดีเลย
หยิบมาตรงเป๊ะเลยค่ะวันศุกร์กับวันจันทร์
อ๋อเหรอ
เป๊ะเลย
แล้วก็สำคัญคือ โยมจะ พยายามให้หลากหลายเพื่อ ที่จะได้ เป็นสมบัติส่วนตัวที่ท่านสามารถ จะเอาไปให้ลูกศิษย์ลูกหาร่วมบุญเป็นทรัพย์สินส่วนตัวก็คือชุดนี้นะคะ ห้าร้อยองค์เนาะ
ยังจะเอาไปห้อยติดตัวองค์หนึ่ง
ห้าร้อยองค์
ค่ะ เนี่ยค่ะที่โยมแยกให้อันนั้นพระที่เขามาเช็คเอาส่งไปทางนู้นก่อนเลยเออ
ระวังหล่น
ส่งไปทางนู้นก่อนเขาจะเอามาเช็ค เอาก้างปลาให้ด้วยค่ะ ก้างปลาวังหน้า วังหลวง นี่พระประจำวันจันทร์อันนี้วันศุกร์ค่ะ
อืมวันศุกร์
ค่ะ
วันจันทร์
หยิบให้เป๊ะเลย วันนี้ท่านพกพกประจำกายได้เลย
ได้ครับขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวโยมถวาย จันทร์ ให้เป็นบารมีแล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับ
เหมือนกัน อ่ะโยมถวายเลยเอามาเร็ว เข้ามาเข้ามาหนุ่มๆลากเก้าอี้กัน แป๊บนึงแป๊บนึง
เกี่ยวแล้วครับผม
ขาซุกซนนะเนี่ย อ่ามาถวาย เดี๋ยวถวายส่วนตัวให้ท่านเดี๋ยวได้ซ้อนก่อนซ้อนพระทั้งห้าเลยทั้งห้าร้อยเลยค่ะ
ครับ
ซ้อนซ้อนเลยค่ะซ้อนเลย
ซ้อนเลยใช่ไหมครับโอเคครับ ซ้อนเลย
อ่าถวายอันนี้ก่อนค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญกับโยมด้วยนะ
ห้าร้อยองค์ค่ะ อันนี้วันจันทร์ค่ะ
สาธุครับครับครับ
อันนี้นะคะวันจันทร์ค่ะ ค่ะ
สาธุให้โยมสุขภาพแข็งแรงนะมีความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยบุญรวยทรัพย์นะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจน้ำตรวจน้ำร่วมถวายให้ท่าน ให้พรนั่งรับพรด้วยกัน เขาเป็นสะพานบุญ
อืม
น้องก็เป็นสะพานบุญ
จัง
ค่ะ
เขาชอบทำบุญเขา
ใช่ชอบทำบุญแล้วก็
ชอบทำบุญ
มาทีไรเอาของมาให้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อ โยมทุกคนตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวาจันโตสัพพะโรโควินาศโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคา ภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังรัตนัตยานุภาเวนรัตนันยเตชะสาทุกโรภาคยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวะอเนกาอันตรายาบิวินาสันตุอาเสสโตชยเสติตานังลาภโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยสวัง สายาอายุยาชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตขออนุโมทนาบุญให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้ท่านผอ.จงเป็นผู้ที่เจริญมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายภาพข้างนอกเนาะได้ใช้ภาพอันนี้ สะพานบุญ มอบให้ เอา เอากล้องถ่าย ครับสาธุครับ